นี่ค่ะลูกค้าเป็นงานมาใหม่งานคานเหวี่ยงค่ะ ลูกค้าดูท้ายเราเป็นท้ายไม้ประดู่งานเลเซอร์เลยนะคะลูกค้าโคตรสวยโคตรพรีเมียมนี่เลย ปีกเราปีกอลูมิเนียม หนาหกมิลกว้างห้าห้าแถมไม่ซื้อที่ขั้นปีกด้านข้างด้านหลัง ออโต้ให้อย่างดีนี่ติดศูนย์โค้งปัดเงาให้โคตรสวย เป็นงานไกระฆังค่ะลูกค้า รุ่นนี้บอกเลยว่า มีลำเดียวในโลกแน่นอน เพราะว่าเราเป็นคนเปิดโลกค่ะลูกค้าที่ทำเป็นทรงนี้ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟังหน่อยค่ะ ราคานี้จริงๆ ราคาที่ สองเก้าเก้าศูนย์ ส่งฟรีที่บอกเพิ่มนี่เลยเห็นไหม เป็นงานนี้แถมเลเซอร์ให้โชว์นี้ด้วยบอกเลยว่ากระชับมือแน่นอนเห็นไหมเห็นไหม โคตรสวยสนใจนะคะทักเข้ามาเลย